สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคี วันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะทุกท่าน วันจันทร์นะคะพี่น้องคะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้ก็คือการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน แต่ว่าถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้เลย ก็ให้ทุกท่านรอดู เลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะทุกท่าน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนค่ะใจจะพาทุกคนไปดูวันที่หนึ่งก่อนนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดนะคะทุกคน วันที่หนึ่งนะคะทุกคนใจให้เด่นสามและเก้านะคะ เมื่อมาหนึ่ง สาม หก เจ็ด หนึ่งพี่น้อง มาคู่ที่ใจชอบนะคะทุกคนสาม หก หก สามพี่น้องค่ะ เลขเด่นประจำวันวันนี้มาทั้งหนึ่งและหกเลยนะคะ ทุกคนเลขเก้ากับหัวนะคะพี่น้อง ลาวสามัคคีเข้าติดต่อกันสามวันแล้วนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน พิจารณาดูนะคะว่าจะเข้าต่อหรือจะหลุดต่อพี่น้องย่านนะคะ ทุกคนกลัวหลุดนะคะ ทุกคนเข้าไม่เกิน สามถึงสี่ วันนะพี่น้องเข้าต่อกันแล้วก็หลุดนะคะ ทุกท่านค่ะ ก็จากที่ใจสังเกตมาเนาะพี่น้องเนาะทีนี้นะคะเรามาดูนะคะ ทุกคน วันที่สองต่อนะคะว่าท่านจะชอบหรือไม่ถ้าท่านชอบท่านตามได้ถ้าท่านไม่ชอบท่านกดผ่านได้เลยนะคะ ทุกคนแล้วแต่ ความชอบของแต่ละท่านแต่ละบุคคลนะคะคนเฮามักก็คือกันพี่น้อง เอ่อวันที่สองนะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้ใจได้อยู่ดินเด่นสี่และเก้านะคะทุกท่าน เรามาดูนะคะคู่ที่ใจจะจับให้ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่นสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันบางวันก็จับได้หมดบางวันก็จับได้ไม่ได้หมดนะคะทุกคนคู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะถ้าท่านชอบท่านก็สามารถจับให้ได้เลยแล้วแต่ความชอบนะคะทุกท่าน ทีนี้นะคะ เรามาดูค่ะทุกคน สี่นะคะสี่ สาม สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หก เก้าค่ะทุกท่านค่ะเก้า สี่ เก้า สามปากกาก็จะหมดหมุกแล้วนะคะทุกคนเก้า เจ็ด เก้าสอง ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะมาดูค่ะ เก้าหกไม่ได้จับให้นะคะทุกคนแล้วจะมักได้พี่น้องมือนี้เลขหลายตัวใจจับคู่หนึ่งใจเสียดายคู่หนึ่งพี่น้องค่ะ เอามาดูคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน คู่ตัวเด่นเก้าสี่สี่เก้านะคะ เอฟ ซี ชอบ เอฟ ซี ตามได้นะคะทุกคน คู่ที่ชอบหนึ่งคู่นะคะพี่น้องมือนี้ใจมากนะคะพี่น้องค่ะใจมักที่เจ็ดเจ็ดสี่ค่ะพี่น้อง ชอบสี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะถ้าท่านชอบท่านตามใจได้ถ้าท่านไม่ชอบท่านจับคู่ใหม่ได้เลยนะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนอยู่ที่เลข สองและเลขเจ็ดนะคะทุกคนวันจันทร์เลขเบิ้ลประจำวันคือสอง สองกับเจ็ด เจ็ด นะคะสองกับเจ็ดนี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคน ทีนี้ใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเผื่อท่านชอบนะคะ สี่กับเก้ารอบเลข คู่ตัวเด่นนะคะแล้วก็เลขเด่นประจำวันสองกับเจ็ดเป็นสี่สอง สี่เจ็ดนะคะทุกคนสี่เจ็ดใจจับให้สี่สองใจไม่ได้จับให้นะคะแล้วแต่ความชอบนะพี่น้องเก้าค่ะเก้าสอง เก้าเจ็ดนะคะทุกคน เก้าสองกับเก้าเจ็ดจับให้อยู่นะคะทุกคนถ้าท่านชอบสี่สองท่านก็สามารถตามได้เป็นคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะทุกคนแล้วแต่ความชอบนะคะทุกท่านค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางนะคะลาวสามัคคีนะคะวันที่ สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคๆมันๆสุขทุกคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ